นี่ก็ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็หน้างานอีกแล้วครับดูครับเละตุ้มเป๊ะ แคบมากครับ ประมาณ ตั้งแต่ตีห้าครับ จะแปดโมงแล้วยังไม่ได้ลงเลยครับ พุ่งเลย เลย เดินลื่นๆ พอพอพอถอย ดินตัวแม่มันลื่น ว้าว ตามตาม พอพอพอตัวแม่จม ยกเลยยกเลย ยกเลยเดี๋ยวโกยเอา พอแล้ว ยกเลย ยกแล้วช่วยกันโกยเอา ยกยก ฮะ เอา เมื่อกี้นึกว่าแต่มันปลดแล้วเนาะ ยกสุดเลย โกยเอา เออ เอาอะไรปัดออกไปนู่นวะ โอ้ หาไม้แทง นี่นี่ไม้สอยเนี่ยเออนั่นแหละไม้สอยนั่นแหละ ไม้สอยเจ้านั่นแหละ เอาไปข้างหน้า มันยาวเกินเนาะ ดันไปงี้ดันดันเสียบยาวไปนู่นเลย ไปข้างหน้าอีกนิดนึง ไปข้างหน้าอีกนิดนึง ดันคำไปเลย ไป เอายก
สายสายสายเดวิดป่ะจัน
วิดแล้ววิดแล้วโอ้โอ้โอ้
นี่บ่นี่บ่นี่ไม่บ่
ก็เอาตัวนี้ดันไปวะมันพ้น เอาออกก่อนก็ได้มันพ้นแล้ว
เออว่าสันดันซ้ายข้างบน
เอา
เป็นสายไหนสายใต้หรือสายถึง
สายใต้หรือสาย
สายใต้น้ำ
จอนสายใต้น้ำ
มันสายไหนสายใต้สายถึง
เออ
เดินหน้าไม่ได้นะเนี่ย
ไอ้ไอ้โจจับซอยกันนะ
ไม่ช่วยกัน
เดินมาหน้ามันนี่เออนี่หนึ่งเออเอา ทางเลยบัดนี้ทาง นั่นแหละ ดันไปนู่น
บบิดเอาค้อนไม้ไปห้องก่อน
ดันดันไปนู่น เอายก
จับไปซอยกัน
ถึงจะสายสูงน้ำห้องน้ำไม่ได้ทั้งหมดน่ะ
ห่วงน้ำเด้อ
พอ โกยบัดนี้ พอ
กระชากกระชาก
มันสุดแล้ว
กระชากรถนะ กระชากรถ กระชากรถเลยมัน
โกยก่อนไหมล่ะ
คุยก่อนก็ได้
ยาก นี่แหละมันมีมันไม่มีจังหวะโยกนี่แหละ มันไม่มีจังหวะโยก มันติดสายไฟถ้ามันไม่ติดสายไฟมันเดินได้พอดีเลยอ่ะ
เอาไม่แทงเอานี่ดิ
หนึ่งของงานเข้าไปแล้วตัวแม่ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าตัวลูกก็เดินหน้าไม่ได้ ติดสายไฟติดสายไฟ นี่ถ้ามาลงคนเดียวด้วยนะเสร็จเลย นู่นแล้วเทราดถนนแล้วถ้ามาคนเดียว
ที่มันถึงคนเยอะมีคนโก
ถ้าเทจากถนนนั้นเนาะนู่นยาวนู่นเลย ตั้งแต่ตีห้า แปดโมงแล้วยังตัวลูก ลงยังไม่เสร็จเลย เฉพาะแค่กลับรถ ข้างหน้าปากทางเมื่อกี้ก็ต้องขึ้นฟุตบาทไปเลยอะยกล้อเลยอะ แกลบร้อนครับ เอามาทำเห็ด ใครคิดจะทำเห็ดต้องหาพื้นที่กว้างๆนะครับ อย่ามาทำแบบนี้นะครับ <laughs> ลำบาก เฮ็ดดีเฮ็ดดี ถ้าไม่มีสายไฟนี่สวยงามเลย แต่ก่อนแกลงแต่ตอนเดียวไง ลงแต่แม่ เปิดไม่ได้ครับรถนี้วิ่ง เชื่อมติด เขย่ายังไหมล่ะปอก ไหนน้ำมันนั่นแหละ น้ำมันตรงนั้นแหละน่าตรงเออนั่นแหละ ตอนช่วงขยมไง เนี่ย
สาย
ใช่นี่สายตัวนี้แหละ
มารับสุดตัว
รัดสุดแล้ว รั่วตั้งแต่นู่นแหละ ตอนออก ออกมาก็หลุด หลุดทั้งทั้งหลุดทั้งรั่ว ออกมาวันแรก นี่หลุดตรงนี้แหละ
ไม้
มาอะไร
หักเลย
ฮะ
สายลมมั้ง
ไหน
นี่
อือ อู้งานเข้าเลยป๊อก เข้าตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ อู้ หักเลยนะสายลมนะ
ไม้ต้นไม้หัก
ดึงมาขมน
เดี๋ยวหักนี่ออกก่อน
ดึงมาขมน อู้ ดีนะขึ้นมาดูนี่ พับเลยดีนะ
อะไรครับสาย
ตรงเบรกอะ เนี่ยเห็นไหม
เออซาลาเปาเรียนสายไหมได้เลย สายสั้นใช่ปะ
ได้อยู่ ซาลาเปา นี่สายนี้ ขาดเลย
ลมมันรั่วตรงไหนมันรั่วตัวล็อกมันบ่ ตาอะไรล่ะ ล็อกแล้วเตอ พูดเสียหน่อย
หลุดแล้วนี่ หัวหลุด
มันยิงแรงเนาะ
เอาสายรัดใหญ่มารัดนี่ไปเดี๋ยวมันจะหลุดนี่นี่นี่ไปนี่กดอย่างงี้ นี่น็อตก็หลุดอีก สองตัวเลย ไป สายรัดใต้เบาะเอามาสี่ตัวเลย รัดไว้ ฉีดเต็มเลยครับ ล้นมานี่หมดเลยอ่ะ ภารกิจนี้สุดๆโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ